สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักเคารพทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะพี่Sriจะพาเพื่อนๆมาชม ขมิ้นขาวค่ะเพื่อนๆขมิ้นขาวต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ หัวเขาก็จะเป็นสีขาวๆนวลๆค่ะแล้วก็ดอกของเขาก็กินได้นะคะดอกก็กินได้หัวก็กินได้ค่ะลำต้นอันนี้เป็นกระทือนะคะกระทือดอกกระทือก็ออกพอดีเลยค่ะ ต้นใหญ่นะคะขมิ้นขาวขมิ้นขาวก็จะต้นก็จะคล้ายๆขมิ้นเหลืองนะคะแต่ต้นเขาเล็กกว่านะคะ มาดูต้นเขาใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆขมิ้นขาวนะคะหรือว่าว่านขมิ้นค่ะเรียกว่านก็ได้นะคะ แต่เขาเรียกขมิ้นขาวนะคะ ว่านขมิ้นขาวเสน่ห์นะคะเป็นพืชมงคลนะคะเป็นพืชมงคลของไทยเป็นพืชที่บ่งบอกว่าเป็นความหวังที่ดีนะคะว่านขมิ้นขาวเสน่ห์นั้นมีลักษณะต้นเหมือนกับต้นขมิ้นนะคะ มีหัวใต้ดินเป็นไหลมี ไม่มีแง่งนะคะใบแทงขึ้นจากหัวใต้ดินนะคะเพื่อนๆ ขมิ้นขาวค่ะ ขมิ้นขาวนะคะมีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณนะคะ แก้ปวดฟันนะคะเพื่อนๆใส่ฟัน ใส่ตรงที่ปวดฟันนะคะฟันเราปวดก็จะเอา หัวขมิ้นนะคะฝนหน่อยแตะแตะเลยนะคะเพื่อนๆหายเลยนะคะหายเป็นปิดทิ้งนะคะ ขมิ้นขาวนะคะประโยชน์และสรรพคุณนะคะเพื่อนๆ ขมิ้นขาวนะคะขมิ้นขาวประโยชน์ดีๆสรรพคุณเด่นๆของขมิ้นขาวนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่นะคะ สูงท่วมหัวเท่ากับต้นกล้วยเลยเพื่อนๆใบก็ใหญ่ด้วยนะคะเพราะว่าหัวเขาใหญ่นะคะเอาฝังลงในดินก็เกิดขึ้นมานะคะหน้าฝนนะคะเพื่อนๆยังตกใจตอนที่เรามา ถ่ายวิดีโอ ตัวกระทือนะคะยังไม่เจอต้นสูงขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วมาเจอตกใจว่าต้นอะไรนะคะเอาขึ้นมาสูงมากๆนึกว่าต้นเท่ากับขมิ้นนะคะขมิ้นเหลืองก็ไม่สูงขนาดนี้นะคะนี่เป็นขมิ้นขาวนะคะเพื่อนๆ ลำต้นเขาก็ออกสีขาวๆหน่อยนะ ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณขมิ้นขาวเป็นยารักษาโรคกระเพาะรักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้บรรเทาอาการคลื่นไส้ช่วยย่อยอาหารช่วยบำรุงธาตุช่วยกระตุ้นการหลั่งอาหารของน้ำดีนะคะ ช่วยหลายๆอย่างนะคะแก้ปวดฟันได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ขมิ้นขาวนะคะขมิ้นขาวถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของขมิ้นขาวนั้นไม่ทราบแน่นอนนะคะแต่พบว่ามีการกระจายพันธุ์นะคะในทั่วคาบสมุทรอินโดจีนค่ะบริเวณประเทศไทย พม่าเวียดนามลาวกัมพูชามาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะ เพื่อนๆขมิ้นขาวนะคะสมุนไพรพื้นบ้านนะคะที่รู้จัก กันในนามขมิ้นนะคะว่านนะคะเพื่อนๆพี่สาวเขาได้มานะคะ บอกว่าหัวว่านนะคะ ได้มาได้หัวหนึ่งนะคะ <laughs> พอมาปลูกครั้งแรก เขาเก็บหัวเขาได้ตะกร้าหนึ่งนะคะ ได้กระตาหนึ่งนะเพื่อนๆได้กระตาหนึ่ง เราเพิ่นก็มาปลูกอีกนะคะ เอามาปลูกอีกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้เป็นสวนเลยนะคะ สมุนไพรนะ ประโยชน์และสรรพคุณขมิ้นขาวนะคะ เป็นยารักษาโรคกระเพาะนะคะ รักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ บรรเทาอาการคลื่นไส้นะคะ ช่วยย่อยอาหาร ช่วยบำรุงธาตุ ช่วยกระตุ้นการหลั่งอาหารของน้ำดี ช่วยทำให้เจริญอาหาร ช่วยขับลม ช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นท้องนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ขับปัสสาวะนะคะ ช่วยขับน้ำนมมารดานะคะ รักษาโรค ไข้ผอมเหลืองนะคะ รักษานิ่วในถุงน้ำดี รักษาโรคผิวหนังค่ะ ขมิ้นขาวนะคะ ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในหลายด้าน เช่น ใช้รับประทานเป็นพืชผักนะคะ เรียกว่าขมิ้นขาว โดยส่วนที่ใช้เป็นอาหารคือเหง้าสดนะคะ เพื่อนๆก็คือกินได้เลยนะ ที่เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ และจะต้องปอกเปลือกด้านนอกออกนะคะ จะเหลือส่วนที่เป็นสีขาวด้านในค่ะ แล้วจึงสามารถนำมารับประทานเป็นผักสดร่วมกับน้ำพริกนะคะ หรือนำไปยำแกงและใช้เป็นเครื่องปรุงอาหารได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ แต่หากใช้ในการมงคลจะเรียกว่าว่านม่วงค่ะ โดยขมิ้นขาวนะคะ ถือว่าเป็นพืชมงคล เพราะถือว่ามีสีขาวบริสุทธิ์นะคะ เหมือนสีของ ไข่มุกนะคะ มีความหมาย บ่งบอกถึงความปรารถนาดี ความหวังดี ความบริสุทธิ์ใจ อีกทั้งยังเชื่อกันว่าหากนำขมิ้นขาวใส่กระถางตั้งไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ จะเป็นมงคลช่วยเสริมบารมี ศักดิ์ศรี เสน่ห์ ความรัก เอื้ออาทร ความเจริญ และความยั่งยืนค่ะ ขมิ้นขาวนะคะ เป็น ว่านมงคลด้วยนะ เป็นว่านมงคล นะคะ เป็นว่านใช้สรรพคุณเขานะคะ ประโยชน์เขาก็ใช้กินนะคะ เพื่อนๆใช้กินลวกกินนะคะ ทำใส่อาหารนะคะ แล้วก็สรรพคุณของเขาก็ เอามาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ ปวดฟันนะคะ แก้ปวดฟันที่พี่สาวเขาได้มาก็คือเขาบอกว่าปวดฟันนะคะ ปวดฟันแล้วก็เพื่อนเขาก็ให้มาเป็นญาติกันนะคะ ให้มา หนึ่งหัวนะเพื่อนๆเท่ากับ ฝ่ามือนะคะ แล้วเขามาปลูกใส่กระถางนะคะ พอปลูกใส่กระถางก็บอกว่าต้นอะไร พี่สาวบอกว่าว่านนะคะ ว่านวิเศษ ว่านวิเศษต้นมันสูงนะคะมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะมีขึ้นมาต้นเดียวพอขึ้นมาต้นเดียว เขาก็มาเก็บนะคะมาเก็บหัวนะคะเก็บหัวแล้วก็เอาไว้แล้วก็มาปลูกอีกรอบนึงพอปลูกอีกรอบนึงเขาได้หัวเป็นเต็มตะกร้าเลยนะคะเพื่อนๆเต็มตะกร้าแล้วก็เอามาลงตรงนี้ ต้นสูงเลยนะคะต้นสูงใหญ่มากๆนะคะ ขมิ้นขาวนะคะเพื่อนๆขมิ้นขาว นี่นะคะเป็นสมุนไพรนะคะหากเป็นการบำรุงธาตุช่วยให้เจริญอาหารในช่วยรักษาภายในตามที่ได้กล่าวมานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเอามาต้มกับน้ำดื่มก็ได้นะคะเพื่อนๆโรคผิวหนังนะคะ ก็มาทาผิวหนังได้นะคะ ลักษณะทั่วไปของขมิ้นขาวนะคะจัดเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีนะคะ มีลำต้นใต้ดินนะคะเรียกว่าเหง้านะคะหรือหัวซึ่ง มีลักษณะเป็นรูปรีสีน้ำตาลนะคะและแตกแขนงย่อยเป็นสีขาวนะคะมีกลิ่นหอมส่วนลำต้นเหนือพื้นดินจะเป็นลำต้นเทียมนะคะมีลักษณะคล้ายขมิ้นชันนะคะและขมิ้นอ้อยนะคะ แต่จะค่อนข้างสูงกว่านะคะ โดยจะสูง 90 ถึง 110 เซนติเมตรนะคะนี่มันสูงเกินนะคะเพื่อนๆสูงเกิน 110 นะอันนี้ที่เราเห็นนี่มัน เราก็สูง แค่150 55นะคะ55 56แต่ต้นนี้สูงมากนะคะน่าจะขึ้นมาอีกนะคะเป็น2 เมตรนะเพื่อนๆไม่ใช่แค่110นะคะ ใบใหญ่ด้วยนะคะเป็นใบเดี่ยวเจริญจากลำต้นใต้ดินนะคะประกอบด้วยกาบใบ ซ้อนทับกันเป็นชั้นๆนะคะแล้วก็สลับเรียงนะคะจาก โคนถึงปลายรูปทรงของใบเป็นรูปหอกแล้วก็ใบพายสีเขียวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อยากให้เห็นนะ <laughs> มันต้นใหญ่นะคะมันต้นสูงมากเขาสูงนะคะเนี่ยเล็บพี่สาวเขาก็ตัดออกนะ ขยายพันธุ์นะคะก็ใช้หัวใช้เง่านะคะประมาณ1 ปีนะคะ1 ปีได้เก็บนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว หน้าหนาวนะคะหน้าหนาวแล้วก็จะเป็นหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนแล้วก็จะเป็นหัวออกมานะคะ เป็นหัวออกมาเดี๋ยวบริเวณนี้ก็จะเป็นมีแต่ว่านนะคะว่าน เดี๋ยวก็ได้เก็บนะคะ8 ถึง 9 เดือนนะคะเอาตีซะ1 ปีเนาะ1 ปีเนาะ ก็จะเก็บได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนใบก็จะไม่แตกต่างกันนะคะ ใบแล้วก็ลำต้นนะคะ กับขมิ้นเหลืองนะคะเพื่อนๆขมิ้นขาวนะคะ ต้นสูงค่ะ ส่วนดอกนะคะ ดอกก็เหมือนกับขมิ้นทั่วไปนะคะ เหมือนกับขมิ้นเหลืองนะคะ ดอกออกสีกลีบบัวนะคะ แล้วก็แตกดอกออกตรงกลางต้นเขานะคะเพื่อนๆนำสาระดีๆเกี่ยวกับขมิ้นขาวมาฝากนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมมาด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ